สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสุวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความพร้อมกับความน่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อถือ และผลกระทบต่อกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับที่จะเรียนรู้ในเนื้อหาในวันนี้นะครับ นั่นก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหานะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนามของ Search Engine นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสืบค้นข้อมูลทางวิชาการนะครับ มีเว็บไซต์ใดนะครับที่สามารถเข้าไปสืบค้นแล้วได้ข้อมูลตรงกับที่เราต้องการบ้างนะครับ เด็กๆพอทราบไหมครับ เอ มีเว็บใดบ้างนะครับ เอาทั้งเว็บไทยแล้วก็ของต่างประเทศเลยนะครับนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเราต้องทำไมครับ เรียนรู้ในเรื่องของความเป็นไปของโลกใช่ไหมลูกนะครับ เพราะฉะนั้นบทความต่างๆ ถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ต้องทำการศึกษาแล้วก็เรียนรู้เพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ได้ไหมครับ ลองช่วยกันสืบค้นนะครับว่ามีเว็บไซต์ใดนะครับ หรือว่าโปรแกรมค้นหาใดนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ได้ไหมครับ ลองมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเว็บของอะไรลูก น่าจะคุ้นๆใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ Google Search นะครับ อันนี้เป็น Google Scholar นะครับ ใช้สำหรับสืบค้นเกี่ยวกับอะไรลูก เป็นแหล่งข้อมูลทางวิชาการใช่ไหมครับ มีบทความวิชาการ เอกสารต่างๆนะครับ ข้อดีก็คือข้อมูลในเว็บไซต์นี้นะครับ ทำไมลูก ได้รับการตรวจทานจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว โดยผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นไม่ใช่เจ้าของบทความนะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำไมครับ น่าเชื่อถืออย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสืบค้นนะครับ บทความจากเว็บเหล่านี้นะครับ เราสามารถนำมาอ้างอิงนะครับในงานวิชาการของเราได้เลยนะครับ เอามาดูกันต่อครับ ใครพบข้อมูลอะไรอีกบ้างครับ มีแหล่งใดอีกครับที่น่าสนใจลูก อันนี้เป็นของอะไรครับ พี เอส ยู ดอท อี ดี ยู จำได้ไหม เราเรียนรู้ในเรื่องของโดเมนใช่ไหมครับ ของ ยู อาร์ แอล ใช่ไหมลูก พี เอส ยู นี่คือเป็นชื่อของมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ .edu ก็คือ education นะครับนะเพราะฉะนั้นเว็บไซต์อันนี้นะครับเราสามารถสืบค้นเกี่ยวกับอะไรได้ลูก เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ อาจจะเป็นวารสารนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือในเว็บไซต์นี้เน้นในเรื่องของวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เพราะนั้นพวกเราสามารถเข้าไปสืบค้นนะครับ เรื่องที่เราสนใจได้นะครับ มีที่ไหนอีกครับ อันนี้ของอะไรลูก เป็นของ Microsoft นะครับ แต่เป็น Microsoft Academic Research นะครับ เว็บไซต์อันนี้เป็นของอะไรครับ ของ Microsoft เลยดูซิน่าสนใจไหมนะครับ อันนี้เป็นแหล่งที่ทาง Microsoft เองนะครับทำการรวบรวมไว้นะครับ มีบทความเยอะไหมลูก น่าจะเยอะทีเดียวนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าล้านบทความนะครับ แล้วก็มีผู้เขียนมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน โอ้โห เยอะทีเดียวนะครับ เพราะนั้นถ้าเราอ่านทั้งชีวิตก็คงอ่านไม่หมดนะครับ เพราะนั้นเราทำไมครับ เลือกค้นหาเฉพาะบทความที่เราสนใจนะครับ มาดูกันต่อนะครับ อันนี้เป็นของ BioLine ชื่อก็น่าจะบอกแล้วใช่ไหมครับ เป็นเว็บไซต์ที่สืบค้นเกี่ยวกับอะไรครับ ทาง Bio ทางด้านสาธารณสุขนั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโภชนาการอาหารและก็ยานะครับ เพราะนั้นใครที่สนใจทางด้านนี้นะครับ หรือกำลังศึกษานะครับทางด้านนี้นะครับ สามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับอ่ามาดูกันอีกครับ ใครเจอด้านใดอีกครับ โอ้โห มีความหลากหลายมากเลยนะ มีทั้งวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ทางด้านไบโอ สาธารณสุขสุขภาพนะครับ มีทางด้านไหนอีกลูก อันนี้เป็นของอะไรครับ เป็น Directory of Open Journal นะครับ อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับคำว่า Open หมายถึงอะไรลูก หมายถึงระบบเปิดนะครับ แสดงว่าไม่น่าจะทำไมครับ ไม่น่าจะต้องมีค่าสมาชิกใช่ไหมครับนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจทางด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ มีฐานข้อมูลนะครับวารสารต่างๆเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราสามารถเข้าไปสืบค้นนะครับ ทั้งในเรื่องของ paper หรือว่าบทความวิชาการ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของวารสารเลยก็ได้นะครับ ดูในเรื่องของฉบับเต็มนะครับอ่ามาดูกันต่อนะลูก มีเว็บไซต์ใดอีกครับที่น่าสนใจ อันนี้เป็นอะไรครับ พี แอล โอ เอส วัน เว็บไซต์นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะครับ น่าสนใจนะครับ เพราะนั้นใครที่ศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวะเคมีฟิสิกส์นะครับ หรือว่าวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ สามารถเข้าไปสืบค้นเรื่องราวต่างๆ ได้นะครับ อันนี้เป็น Bio วัน เอ๊ะ ดูตรง ยู อาร์ แอล ลูก ลงท้ายด้วยอะไรครับ .org แสดงว่าเป็นองค์กรใช่ไหมครับ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ เขาทำหน้าที่ในการทำอะไรครับ ทำหน้าที่ในการรวบรวมนะครับ สารสนเทศทางด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ สิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม และก็นิเวศวิทยานะครับ เพราะนั้น อันนี้คือน่าสนใจทีเดียวนะครับ เสียค่าใช้จ่ายไหมลูก ไม่เสียใช่ไหมครับนะเพราะนั้นสังเกตดูดีๆนะครับ เว็บไซต์ที่พวกเราสืบค้นกันมานะครับ ส่วนใหญ่เป็นเว็บไซต์ที่ทำไมลูก ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะนั้นพวกเราสามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยนะครับอ่ามาดูกันต่อลูกใครพบเว็บไซต์ที่ดีครับ ส่งมาหน่อยลูก อันนี้คืออะไรครับ Science and Technology นะครับ of Advanced Material นะครับ แสดงว่าเกี่ยวกับอะไรครับ Material ก็คือด้านอะไรลูก ด้านวัสดุศาสตร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์นะครับทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับ ใครที่สนใจทางด้านวัสดุศาสตร์นะครับ สามารถเข้าไปสืบค้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนักเรียนนะ เอมีเว็บไซต์ไหนที่น่าสนใจอีกครับ ลองเสนอมาเลยลูก อันนี้เป็นเว็บอะไรครับ เว็บ SciDirect ชื่อน่าจะบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรลูก เป็นวารสารนะครับ หรือว่าหนังสือหรือบทความวิชาการนะครับ ทางด้านของวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายหมวดทีเดียวนะครับ พวกเราสามารถเข้าไปสืบค้นได้นะลูกนะครับ ถ้าเราได้เว็บไซต์มาแล้วใช่ไหมครับ เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าเว็บไซต์เหล่านั้นน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ เพราะว่าบางครั้งทำไมครับ เราก็เข้าไปใน Google ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์คำค้นของเรานะครับ แล้วก็เจอเว็บไซต์นะครับที่ตรงกับคำค้นนะครับ รายการแรกๆ รายการเหล่านั้นน่าเชื่อถือหมดเลยหรือเปล่านะครับ หรือทำไมครับ มีวิธีการนะครับที่จะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะลูกว่าวิธีการตรวจสอบนั้นต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือดูในเรื่องของอะไรครับ การออกแบบเว็บไซต์นะครับ แล้วข้อที่สองก็คือในเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ข้อมูลไปแล้วมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ดูซิว่าเขามีช่องทางในการติดต่อให้เราหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับนะมาดูต่อนะครับ คราวนี้ต้องดูว่าข้อมูลที่เราค้นพบนะครับ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักของเว็บไซต์นั้นหรือไม่นะครับ เพราะว่าทำไมครับ เราต้องการข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้ที่เก่งด้านนั้นจริงๆใช่ไหมครับ เพราะนั้นข้อมูลที่เขานำเสนอนะครับ ก็ต้องตรงกับอะไรครับ วัตถุประสงค์ของเว็บไซต์ และก็ตรงกับความเชี่ยวชาญของเขาด้วยนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ใช้ภาษาที่ง่ายนะครับ แล้วก็ต้องทำไมครับ ถูกหลักภาษาหลักไวยากรณ์นะครับ ถ้าพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้าง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะนำมาใช้งานต่อได้หรือไม่นะครับ แล้วก็อะไรครับ การเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ดูซิว่าเขามีการเชื่อมโยงหรืออ้างอิงนะครับ ไปยังต้นทางของเอกสารที่เขานำมาทำไมลูกนำมาถ่ายทอดเราต่อหรือไม่นะครับ ถัดไปก็คือในเรื่องของชื่อและก็ภาพถ่ายต่างๆนะครับ ที่ปรากฏนะครับ ดูซิว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่า ตรงกับสิ่งที่เว็บไซต์นั้นต้องการนำเสนอหรือเปล่านะครับ คราวนี้สิ่งที่ต้องดูต่อนะครับในเรื่องของข้อมูลภาพนะครับของสถานที่ของเว็บไซต์นั้นๆนะครับ เราต้องทำไมครับดูที่ว่าเขาอ้างอิงเนี่ยตรงไหมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยปัจจุบันนะครับมีมิจฉาชีพนะครับที่สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเองนะครับแล้วก็หลอกลวงเรานะครับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับชี้นำสังคม ชี้นำคนต่างๆ ที่สืบค้นข้อมูลเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะลูกคราวนี้ก็คือเราต้องทำไมครับหลีกเลี่ยงนะครับการใช้ภาพขององค์กรนะครับหรือเว็บไซต์ที่ทำไมครับเกินจริงนะครับบางครั้งก็คือเราต้องทำไมครับต้องดูด้วยว่าข้อมูลที่เขานำเสนอนั้นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วส่วนท้ายของบทความหรือส่วนท้ายของเว็บไซต์นะครับเขาจะมีการอ้างอิงแหล่งที่มาว่าข้อมูลที่เขานำเสนอนั้นนำมาจากแหล่งใดนะครับเราต้องทำไมต้องเข้าไปตรวจสอบต้นตอของข้อมูลเหล่านั้นก่อนนะครับ อันนี้ข้อถัดไปก็คือทำไมครับต้องดูนโยบายนะครับว่า เว็บไซต์เหล่านั้นนะครับนำเสนอสิทธิประโยชน์การให้ผลกำไรหรือการคืนเงินที่ชัดเจนไหมนะครับเพราะว่าบางครั้งเว็บไซต์ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับการช็อปช้อปปิ้งออนไลน์นั่นเองนะครับก็ต้องดูด้วยว่าก่อนตัดสินใจที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับดูซิว่าเขามีข้อกำหนดต่างๆเนี่ยอย่างชัดเจนหรือไม่นะครับอย่าเพิ่งไปหลวมตัวทำไมครับเจอสินค้าถูกใจแล้วกดช็อปในทันทีนะครับไม่เอานะครับ มาดูกันต่อนะครับในเรื่องของนโยบายนะครับการควบคุมการใช้อีเมลของสมาชิกนะครับเพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับอีเมลนะครับหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราบางครั้งเราไปสมัครสมาชิกนะครับและเขาก็นำอีเมลของเรานั้นไป ไปขายให้กับบริษัทโฆษณาต่างๆนะครับเพราะนั้นวันดีคืนดีนะครับเราจะได้รับอีเมลนะครับจากบริษัทโฆษณานะครับเด้งมาเป็นสินค้านั้นสินค้านี้โดยที่เราไม่ทราบเลยนะครับว่าเอ๊ะเราไปสมัครสมาชิกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับดูในเรื่องของคอมเมนต์นะครับหรือทำไมครับข้อเสนอแนะต่างๆที่มีคนเข้าไปรีวิวนะครับดูซิว่าเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างนะครับเราจะได้ป้องกันตัวเองก่อนนะครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้คือในเรื่องของเอกสารสำคัญของเว็บไซต์นะครับจะต้องมีการสำรองข้อมูล นะครับเพราะอะไรลูกบางครั้งข้อมูลต่างๆนะครับที่เราไปสมัครสมาชิกแล้วก็มีการโพสต์นะครับการอัปโหลดต่างๆเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการสำรองวันดีคืนดีนะครับเว็บไซต์นั้นมีปัญหาข้อมูลของเราทั้งหมดก็จะ หายไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องดูประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับว่าเว็บไซต์เหล่านั้นมีมาตรการในการสำรองข้อมูลหรือไม่นะครับในเรื่องของการหลีกเลี่ยงข้อความที่ประชาสัมพันธ์ที่เกินจริงนะครับอันนี้จะพบบ่อยในเรื่องของอะไรครับสินค้าที่เขานำเสนอนะครับหรือบางครั้งก็จะเป็นเรื่องที่เขากำลังชวนเชื่อเรานะครับก็ต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับหรือเทียบเคียงกับผลิตภัณฑ์ที่ทำไมครับมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกันนะครับดูซิว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับประเด็นถัดไปก็คือดูในเรื่องของรายละเอียดของสินค้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเข้าไปช้อปปิ้งนะครับ เราก็ต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ เขาเปิดเผยส่วนผสมไหมนะครับ แหล่งที่มาโรงงานผลิตอะไรต่างๆนะครับ ดูซิว่าราคาเหมาะสมหรือไม่นะครับ คุณสมบัติต่างๆนั้นนะครับ ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่บอกอะไรเราเลยนะครับ เรากล้าซื้อไหมลูก ไม่กล้าใช่ไหมครับ เพราะนั้นอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่การเข้าไปซื้อสินค้านะครับ มักจะมีช่องทางให้เราทำการรีวิวนะครับ หรือแสดงความคิดเห็นของเรานะครับ ว่าเมื่อเราใช้สินค้าไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โห ห้าดาวเลย สินค้าดีมากนะครับ เหมาะสมกับราคาและคุณภาพนะครับ หรือทำไมครับ โอ้แย่มากเลยนะครับ สินค้าที่ได้มาไม่ตรงกับปกเลย ไม่ตรงกับคุณสมบัติที่กล่าวไว้นะครับ ก็จะมีหลายคนที่สามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเว็บไซต์เหล่านั้นน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ มาดูกันต่อนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของบทความต่างๆนะครับ หรือว่าการทดสอบการใช้สินค้า เราต้องดูด้วยนะครับว่าคนที่มาโพสต์ คนที่มานำเสนอนั้น น่าจะเป็นผู้ใช้ตัวจริงหรือเปล่านะครับ หรือทำไมครับ เป็น เป็นส่วนหนึ่งของการขายนะครับ ก็คือเป็นคนที่เขาจัดเตรียมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำไมลูก ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ในการที่จะศึกษาข้อมูลหรือบทความเหล่านั้นนะครับ มาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ในกรณีที่เป็นเว็บไซต์นะครับที่ให้บริการในการซื้อขายก็คือเป็นเว็บไซต์กลางนั่นเองนะครับ ก่อนที่ไปสมัครสมาชิกไปใช้บริการหรือแม้กระทั่งเราจะไปขายสินค้าเอง ก็ต้องทำการศึกษาให้อย่างดีก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีระบบตัดการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับ ถ้าเว็บไซต์นั้นไม่น่าเชื่อถือ กระเป๋าสตางค์ของเรากล้านำไปฝากเขาไหมลูก ไม่กล้าใช่ไหมครับ เพราะนั้นต้องศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะใช้บริการนะครับ ประเด็นถัดไปก็คือถ้ามีการทำไมครับ การให้บริการระบบการชำระเงิน ต้องดูด้วยนะครับว่าเว็บไซต์เหล่านั้นมีการเข้ารหัสเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้เราหรือไม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะสังเกตจากตรงไหนครับ สังเกตจาก ยู อาร์ แอล ใช่ไหมลูก ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยคำว่า เอช ที ที พี แล้วก็มีตัว S ต่อท้ายนะครับ S ในที่นี้ก็คือคำว่า secure นะครับ แปลว่ามีการเข้ารหัสนะครับ มีการป้องกันการรับส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างต้นทางกับปลายทางนะครับ ป้องกันในเรื่องของแฮกเกอร์นะครับ ที่จะมาทำไมลูก ดักจับข้อมูลของเรานะครับ ไปทำ ไปทำอะไรครับ ไปทำไม่ดีนะนะครับ เพราะว่าถ้าเขาได้รหัสหรือว่า user ของเราไปเนี่ย อาจจะทำไมครับ อาจจะไปทำธุรกรรมบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัวได้นะครับ คราวนี้ก็คือในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ให้เราสังเกตสัญลักษณ์อันนี้เลยครับ สัญลักษณ์ trust นะครับ เพราะสัญลักษณ์นี้นะครับ จะเป็นการบ่งบอกว่าการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์นั้นทำไมครับ มีการรับรองหรือมีการตรวจสอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ทำไมครับ สบายใจได้เปราะหนึ่งนะครับนะ ประเด็นถัดมาก็คือ กรณีที่เราเข้าไปใช้บริการนะครับเว็บบล็อกนะบล็อกก็คืออะไรลูกมีการโพสต์สิ่งต่างๆนะครับที่เป็นองค์ความรู้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับโต้ตอบกันนะครับต้องดูด้วยว่าเขามีการอัปเดตข้อมูลนะครับต่างๆเหล่านั้นเนี่ยบ่อยแค่ไหนนะครับไม่ใช่โอ้โหโพสต์มาตั้งนานแล้วไม่มีใครตอบเลยนะครับหรือว่าทำไมครับไม่มีการโพสต์มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับ มาดูต่อนะครับในเรื่องของบทความวิชาการเอกสารตีพิมพ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับต้องตรวจสอบที่มาที่ไปก่อนนะครับว่าบทความเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือจริงหรือไม่ตีพิมพ์ในวารสารที่เขาอ้างอิงจริงหรือไม่นะครับประเด็นถัดมาก็คือ กรณีที่เราเข้าไปใช้บริการนะครับอย่างเช่นคนรอบข้างเราเนาะนะครับเข้าไปทำไมลูกไปสมัครงานนะครับหรือว่ามีการโพสต์นะรับสมัครงานในตำแหน่งต่างๆดูด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าเขาโพสต์มาแล้วจะน่าเชื่อถือทั้งหมดนะครับต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่าบริษัทใดเป็นคนโพสต์บริษัทนั้นมีตัวตนจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าปัจจุบันมีบริษัทจัดหางานทำไมครับที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับเพราะนั้นต้องทำไมครับต้อง คิดก่อนเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อถือเพราะนั้นต้องทำการตรวจสอบก่อนเสมอนะครับ ประเด็นถัดไปก็คือนะครับตรวจสอบในเรื่องของลิงก์การเชื่อมโยงต่างๆนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับดูแล้วโอ้โหน่าสนใจทีเดียวนะครับมีการอ้างอิงไปยังเว็บไซต์ต่างๆมากมายเลยแต่พอคลิกไปที่ลิงก์เกิดอะไรขึ้นลูก ไม่มีหน้าที่ท่านต้องการค้นหา นะครับอันนี้พบบ่อยเลยนะครับแสดงว่าเว็บไซต์เหล่านั้นไม่มีการปรับปรุงข้อมูลอย่างทำไมครับอย่างสม่ำเสมอให้ทันสมัยนะครับเพราะว่าพบว่าลิงก์ไปทางนั้นนะครับเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ไม่มีการปรับปรุงอะไรเลยนะครับเพราะนั้นนำมาใช้อ้างอิงได้ไหมลูกไม่ได้นะครับไม่น่าเชื่อถือเลยนะ นะครับคราวนี้ดูในเรื่องของอะไรครับปัจจุบันเวลาเราสื่อสารเราคงไม่ต้องการขออะไรครับที่อยู่เพื่อที่จะส่งจดหมายไปไปสอบถามนะครับเจ้าของบทความหรือเจ้าของแหล่งที่ให้ข้อมูลใช่ไหมลูกเราก็หาอะไรครับในเรื่องของช่องทางการติดต่อนะครับที่เป็นลักษณะของเครือข่ายโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าปัจจุบันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับเปิดได้เลยนะครับว่าเราจะใช้แอปพลิเคชันใดนะครับในการติดต่อสื่อสารนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำได้ทันทีเลยนะครับ คราวนี้เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถนำมาทำไมลูกตรวจสอบได้นะครับว่าเว็บไซต์เหล่านั้นน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับนั่นก็คือ ดับเบิลยู โอ ที นะครับ Web of Trust นะครับหรือว่าใช้ Google ก็ได้นะครับเขาจะมีการตรวจสอบนะครับความน่าเชื่อถือของเว็บต่างๆให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับบางเว็บมีโฆษณา pop-up ขึ้นมาเยอะมากเกินไปนะครับก็ทำไมครับให้พวกเราคิดไว้ก่อนเลยนะครับเอ เว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยน่าจะมีโฆษณาแฝงนะครับน่าจะทำไมครับไม่น่าเชื่อถือนะครับเพราะนั้นก็ทำไมลูกอาจจะมีการจัดเก็บข้อมูลบางอย่างนะครับที่เป็นของเราอย่าเผลอไปสมัครสมาชิกโดยเด็ดขาดนะครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของอะไรครับความเร็วในการเปิดเว็บไซต์นะครับ ปัจจุบันถ้าเราคลิกไปแล้ว หมุนติ้วติ้วติ้วเราจะรอได้นานแค่ไหนลูกนะครับแสดงว่าเว็บไซต์เหล่านั้นทำไมครับ ไม่มี ความสามารถในการให้บริการนะครับกับผู้ที่เข้าถึงจำนวนมากๆได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าเชื่อถือแล้วล่ะนะครับน่าจะเป็นเว็บไซต์ที่ทำไมครับเป็นองค์กรขนาดเล็กหรืออาจจะเป็นเครื่องทั่วๆไปนะครับที่ให้บริการนะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้นะครับ มาดูต่อไปนะครับในเรื่องของสัญญาณจากชุมชน นะครับที่เราเรียกอะไรครับเป็นผู้ที่เข้ามาใช้บริการต่างๆนะครับดูที่ว่ามีการเข้าใช้บริการมากน้อยเพียงใดปกติเขาจะบอกใช่ไหมครับว่ามีผู้เข้าชมในเว็บไซต์นี้วันนี้เท่าไหร่สถิติย้อนหลังเท่าไหร่นะครับเราสามารถติดตามได้นะลูกนะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับหรือว่าผู้เข้าใช้บริการเว็บไซต์นั้นนะครับดูซิว่าเขาเคยมีประวัติไม่ดีเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะครับอันนี้เป็นประเด็นนะครับที่เราจะใช้ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นะครับอาจจะหลายข้อนะครับแต่ว่าแต่ละข้อนั้นมีประโยชน์กับพวกเราทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นะครับโดยใช้ เอส อี โอ Toolkit นะครับเอออันนี้คืออะไรนะเด็กๆลองสืบค้นสิลูกนะครับพิมพ์คำว่า Chrome Web Store นะครับ ได้ไหมครับ นะ ลองดูสิครับว่าผลที่ออกมานะครับรายการแรก นะครับ นะครับคลิกเข้าไปเลยลูกนะครับคลิกเข้าไปที่ Chrome Web Store นะครับ เราก็จะเห็น เห็นอะไรครับเห็นช่องในการสืบค้นใช่ไหมครับคราวนี้พิมพ์คำว่า เอส อี โอ Toolkit ครับ นะครับเราก็จะพบเป็นรายการแรกๆนะครับนะเพราะว่ามีผู้ใช้จำนวนมากนะครับที่เข้าไปใช้ในเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ เอาละครับมาดูกันนะลูกนะครับคราวนี้วิธีการติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำไมครับปลั๊กอินเข้าไปใน Chrome นะครับเราก็คลิกที่ทำไมครับ Add to Chrome นะครับด้านบนได้เลยนะครับ หลังจากเราทำการติดตั้งปลั๊กอินเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็จะปรากฏเป็นเครื่องมือนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับดังในภาพนะครับจะเป็นรูปเฟืองนะลูกนะครับเราก็คลิกเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็ติ๊กตรง Alexa นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เรามักนิยมนำมาใช้กันนะครับนั่นก็คือ ดับเบิลยู โอ ที นะครับ นะตัวอย่างนะครับเวลาเราใช้งานนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาที่มุมบนขวามือนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับว่าเว็บไซต์นั้นน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นในตัวอย่าง เป็นยังไงไหมครับน่าเชื่อถือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำไมครับเพียงพอนะครับที่จะให้เด็กๆเข้าไปค้นหาในเว็บไซต์เหล่านั้นได้นะครับ นะประเด็นตรงนี้นะลูกนะเพราะนั้นอันนี้เหมาะสำหรับผู้ปกครองนะครับหรือแม้เราเองนะครับ เราทำไมครับเข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับที่น้องๆทำไมลูกจะเข้าไปดูใช่ไหมครับมีความปลอดภัยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเราทำในเรื่องของรายงานต่างๆนะครับที่ต้องมีการอ้างอิงเว็บไซต์นะครับก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่าเอ๊ะปกติถ้าเราดูจากรายการข้างต้นใช่ไหมครับที่ ยี่สิบสาม รายการนะครับก็จะมีรายการตรวจสอบเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับแต่อันเนี้ยจะเป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยเรานะครับในการตรวจสอบให้นะครับ มาดูซิว่ากรณีที่ทำไมครับ เราสืบค้นแล้วได้ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับหรือว่ามีความผิดพลาดนะครับมีผลกระทบอย่างไรต่อเราบ้างนะครับอย่างแรกที่เกิดขึ้นก็คือทำไมครับเมื่อเรานำไปเผยแพร่ คนที่เข้ามาอ่านเป็นยังไงครับ เขาก็คิดว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เรานำมาอ้างอิงนะครับถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบก่อนนะครับเพราะนั้นข้อผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยเราก็ต้องทำไมครับรับผิดชอบไปด้วยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือความน่าเชื่อถือของบุคคลหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไปทำงานแล้วแล้วเรานำผลงานของเราไปโพสต์นะครับให้คนอื่นเข้ามาสืบค้นเนี่ยความน่าเชื่อถือขององค์กรเราเป็นยังไงครับก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับครั้งหน้าเขาคงไม่เข้ามาสืบค้นข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราอีกแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีคนนำข้อมูลเหล่านั้นไปอ้างอิงนะครับก็จะเกิดความเสียหายแก่บุคคลที่นำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผลกระทบนะครับเป็นลูกโซ่เลยนะนะครับมาดูกันต่อนะครับคราวนี้ ถ้าเกิดว่าผู้อ่านหรือว่าผู้ชมนะครับเข้ามานะครับแล้วก็รับชมอ่านบทความต่างๆที่เรานำเสนอไปนะครับทำให้พวกเขานั้นทำไมลูกเข้าใจผิดนะครับตีความผิดไปจากความเป็นจริงนะครับ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะครับสิ่งที่เกิดตามมาก็คือทำไมครับเขาก็นำสิ่งผิดๆไปไปประยุกต์ใช้นะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือทำไมครับบางครั้งข้อมูลที่เราคิดว่าอุ๊ยอ่านมาดีแล้วนะครับแล้วเราก็นำมาโพสต์นำมาแชร์นำมาส่งต่อนะครับแล้วมีคนไปทำตามนะครับแล้วเกิดผลกระทบต่อทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งชีวิตของเขาเหล่านั้นคิดดูสิครับว่า ถ้าเกิดว่าญาติๆของเขาบอกว่าอ้าวก็เขามาดูเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็นำไปปฏิบัติตามแล้วก็เกิดผลเสียลักษณะนี้เราจะรู้สึกยังไงลูกนะครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังอย่างมากทีเดียวนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก่อให้เกิดผลอะไรต่อเราบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับนัดกับเพื่อนๆนะครับต้องการทำเป็นโครงงานนะครับเพื่อที่จะส่งประกวดนะครับแล้วก็เข้าไปทำการศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับปุ๋ยเกี่ยวกับสารเคมีนะครับที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ต่อมนุษย์ด้วยนะครับโดยใช้คำค้นนะครับคำว่าอะไรครับคุณภาพของปุ๋ยและสารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วทำไมครับในเว็บไซต์ที่เราไปสืบค้นก็จะทำไมปรากฏขึ้นมาโอ้โหทีนี้ปกติเราสืบค้นก็จะปรากฏข้อมูลมาเยอะมากทีเดียวนะครับที่ตรงกับคำค้นที่เราพิมพ์ลงไปนะครับคราวนี้ในกรณีของนัดกับเพื่อนๆครับเขาเลือกเว็บไซต์แรก นะครับเลือกเว็บไซต์แรกเลยนะซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับนำมาอ้างอิงเป็นข้อมูลสำหรับทำโครงงานนะครับจากสถานการณ์ข้างต้นเด็กๆคิดว่ายังไงลูก เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีไหมครับรายการแรก ไม่ดีเสมอไปนะครับเราต้องใช้หลักในการพิจารณาความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นะครับที่เราได้ศึกษาไปแล้วนะลูกมาทำการพิจารณาเว็บไซต์ทุกเว็บไซต์ที่เราจะนำมาอ้างอิงนำไปใช้งานเสมอ นะครับอย่าไปคิดว่าเว็บไซต์แรกจะเป็นเว็บไซต์ที่ดีที่สุดแล้วก็ใช้งานได้เลยไม่ได้นะครับนะอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดแบบนี้นะลูกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่านัดกับเพื่อนๆนะครับ นำข้อมูลนี้ไปใช้ทำโครงงานจริงๆจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง เด็กๆคิดว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างครับ ผลกระทบที่ตามมาก็คือหนึ่ง สิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้ในการลงมือปฏิบัติในโครงงานทำไมครับอาจจะไม่ถูกต้องนะครับมีความคลาดเคลื่อนนะครับอาจจะทำไมครับทำให้โครงงานนั้นไม่ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับอันที่สองก็คือถ้าเขาทำการเผยแพร่นะครับ ผลลัพธ์ของโครงงานอาจจะอยู่ในรูปของรายงานนะครับแล้วมีคนอื่นนำรายงานเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้นะครับทางด้านการเกษตรนะครับกับพื้นที่ของเขาจริงๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้นลูกก็จะเกิดผลต่อผู้ที่นำไปใช้งานจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับอาจจะกระทบเพียงทรัพย์สินกระทบกับต้นไม้นะครับหรือว่าพื้นที่เพาะปลูกของเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อต่อชีวิตของเขาล่ะจะทำยังไงนะครับอันนี้เป็นผลที่ร้ายแรงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับนะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่านำไปใช้ต่อในเชิงธุรกิจ นะครับคิดว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไงลูกนะอันนี้คืออาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีทางด้านกฎหมายได้เลยนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับคราวนี้มาดูในเรื่องของวิธีการนะครับในการประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล นะครับเราต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับอย่างแรก เว็บไซต์ที่เราสืบค้นนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างต้องทำไมครับตรงกับวัตถุประสงค์ของเว็บไซต์นะครับอย่างที่สองก็คือการนำเสนอนะครับต้องย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะเขานำเสนอเรื่องราวที่ทำไมครับตรงกับวัตถุประสงค์ของเว็บไซต์หรือไม่นะครับแล้วสิ่งที่เขานำเสนอนั้นขัดต่อกฎหมายศีลธรรมและจริยธรรมหรือไม่นะครับแล้วที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความวิชาการเนื้อหาต่างๆในเว็บไซต์ต้องระบุถึงผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบทความผู้เขียนนะครับหรือผู้ให้ข้อมูลนะครับที่ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์เหล่านั้นนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับในเรื่องของการสืบค้นนะครับในเรื่องของการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับแล้วก็ผลจากการวิเคราะห์บทความต่างๆนะครับที่เราสามารถสืบค้นมาได้นะครับสามารถนำมาใช้ใน ชีวิตประจำวันของพวกเราได้อย่างดีทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะทำไมครับ ในการใช้ชีวิตจริง ๆ ในการทำรายงานในรายวิชาต่างๆ เอาละครับ คราวนี้เด็กๆนะครับ พวกเราแบ่งกลุ่มกันนะลูกนะครับ แล้วก็ร่วมกันออกแบบนะครับ ให้มาเป็นลักษณะของอินโฟกราฟิกนะครับ ในหัวข้อนะครับ ผลกระทบทางลบของการใช้ข้อมูลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ พร้อมกับยกกรณีตัวอย่างด้วยนะครับนะที่ส่งผลกระทบมากที่สุดนะครับ เราลองสืบค้นดูนะลูกนะครับว่ากรณีศึกษาใดนะครับ น่าจะหยิบยกมาอยู่ในอินโฟกราฟิกของเรานะครับ หลังจากเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานอินโฟกราฟิกออกมาแล้วนะครับ ก็ให้นำเสนอหน้าห้องเรียนนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในประเด็นต่างๆนะครับ และอย่าลืมนะครับ ช่วยกันอภิปรายนะครับ เติมเต็มผลงานของเพื่อนๆ ให้มีความสมบูรณ์ด้วยนะลูกนะครับ เป็นไงครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับในเนื้อหานะครับ แล้วก็ประเด็นต่างๆนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งที่เรานำเสนอไปแล้ว และสิ่งที่เราสร้างสรรค์ออกมาเป็นลักษณะของอินโฟกราฟิก เราสามารถนำมาจัดพิมพ์นะครับในรูปของกระดาษนะครับ แล้วก็ไปติดนะครับบนป้ายนิเทศของโรงเรียนก็ได้นะครับ หรือว่าแหล่งการเรียนรู้ในชุมชนนะครับ เป็นการเผยแพร่นะครับผลงานที่ทำไมลูกเราได้ทำการสืบค้นแล้วก็สร้างสรรค์ออกมานะครับ และอย่าลืมนะครับประเมินคุณค่าความรู้ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ดูซิว่ามีผลต่อตัวเรา มีผลต่อคนรอบข้างเรามากน้อยเพียงใดนะครับ เขาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างไรบ้างนะครับนำไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆ คนรอบข้าง หรือสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เนื้อหาน่าสนใจทีเดียวนะครับ ในครั้งหน้านะครับจะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ คงต้องติดตามกันแล้วนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ